ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ2ระบบนะราคาก็ตามในรูปเลยนะครับดูไว้ก่อนนะครับนะใครที่อยากเติมแบบอัตโนมัติหรือเติมเองนะครับ นี่เลยนะครับกดเลข1เลยนะครับเติมเองได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้ทางร้านเติมให้นะครับก็อาจจะถูกลงนิดนึงนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เพื่อนกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ AS มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับอาชีพที่ใช้ skill เร็วที่สุดในเกมนะครับก็คือเจ้า ไอ Slayer นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับเป็นของสายเวทนะครับเป็น limited นะตัวนี้คล้ายๆวาตารุอะครับไม่สามารถ มันหมดกิจกรรมไปแล้วนะครับไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะครับมัน unlimited นะครับเหมือนในโลนินวาตารุนะครับแล้วก็ Slayer นี่แหละครับ นะ ดู MADK ผมครับอันนี้คือยืนเมืองแบบไม่ buff เลยนะครับไม่ buff ไม่อาหารไม่อะไรสักอย่างเลยนะครับ no buff ทุกอย่างนะครับยืนเมือง 19,000 อ่ะ เข้มเกินนะครับนะวันนี้ผมจะไป ล่ามินิกันนะครับว่ามาดูกันนะครับว่าเอาสลิมาดูกันนะครับว่า skill อ่ะ มันจะไวแค่ไหนนะครับเพื่อนๆลองตามผมมาดูเลยนะครับ อ่ะเป็นอาหารตีบอสแล้วกัน โอเคผมจะกินแค่อินอันเดียวจบนะครับ กับอาหาร6จานแค่นั้นจบนะครับเฮ้ยอีกนาทีเดียวนะครับเพื่อนๆตัวนี้ขายนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่าทำไมผมถึงขายนะที่จริงผมจะเก็บไว้เล่นเองนะครับตัวเนี้ย เป็นตัวที่ผมไป ชอบมากเลยนะครับ ผมยังไม่เข้าใจบาง skill นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับนะ ว่าผมอัพ skill status อะไรยังไงนะครับเพราะว่า ผมไม่เซียนนะครับ ถ้าอยากละเอียดยิบก็ต้องไปดูที่ช่องไอ้จุงโกะนะครับอันนั้นจะละเอียดยิบนะครับอันนี้ผมแค่มารีวิวเฉยๆนะครับว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับโอเค มาเกิดมาก็เจอเลยนะครับมันอยู่ตรงนี้เองนะครับผมขอ buff หนึ่งทีก่อนนะครับ จากนั้นก็กด skill กด auto เลยนะครับมันจะได้กดไวนะเห็นไหมดูครับ ผมตีทีละกี่ M เนี่ย 4M นะครับดูมันรัวมาก เฮ้ย จบแป๊บเดียวครับ จบไวมาก ซุปโนก็สู้ไม่ได้ครับ นะซุปโนก็ไม่ไวขนาดนี้อันนี้มันไวมากนะครับ ตัวนี้ทันไหมเนี่ย แนวนี้ผมบอกเลยว่าไวเหมือนในปีศาจนะครับไวมากนะครับนะผมจะขอล่าอีกสัก1ตัวแล้วกัน1 ถึง 2ตัวแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ หุ้ยทำไมผมมันเทพบิงขนาดนี้นะครับเย็ดเคตัวนี้ต้องเปิดอันนี้นะครับไม่งั้นนี้น็อกนะครับ ใส่เลยนะครับบัฟหนึ่งทีก่อน ดูครับไวมากครับ แป๊บเดียวนะครับซุปโนมาแล้วนะครับเพื่อนๆผมจะได้แดก <laughs> ผมจะทันไหมเนี่ยครับเนี่ย โอ้เขาคนดีนะครับ เขาเห็นเขาไม่แย่งนะตัวเนี้ยมันแย่งได้นะครับ นะแต่เขาไม่แย่งนะครับ อุ้ย อะไรตกครับ อะไรตก เย็ดเค M5 นะครับโอ้โหคุ้มเลยครับพอละ ปล่อยให้เขาล่าไปนะครับผมแค่มาเทสเฉยๆนะครับคุ้มแล้วนะครับ คนนี้นะครับ เขาคนดีมากเลยนะครับเขามาปั่นแล้วเขาก็หนีนะครับเขาไม่แย่งนะ นี่นะครับคนดีเราต้องยกย่องนะครับในชื่อเขาคนไหนเนี่ย น่าจะเป็นคนนี้แหละครับ เดี๋ยวเปิดเนี่ยเขาได้เปิดไหมอ๋อไม่ได้เปิดนะครับว่าจะดูตัวซะหน่อย ผมไม่ได้แย่งนะครับแค่ มาทดสอบเฉยๆ damage ให้ทำคลิปเฉยๆนะครับนะแต่ผมก็จะ น่าจะขายไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะขายนะ ถ้าใครมี ID ก็เอามาขายให้ผมได้นะครับนะ สนใจก็ทักมาที่เพจได้นะครับใครที่ไม่ได้เล่นนะครับ นะ โอเคเนาะเขาคนดีมากนะครับคนนี้นะครับ นี่เขาเห็นผม ฆ่าอยู่เขาไม่แย่งนะตามจริงตัวเนี้ยมันแย่งได้นะครับ นะมันแย่งได้นะครับ มันแย่งได้นะครับตัวเนี้ย โอเค ผมก็จะมาอธิบายแล้วกันผมขี้เกียจวาร์ปไปแล้วผมจะอยู่นี่แล้วกันเนาะ โอเคครับมาดู ดูครับ ATK ผมกินแค่อาหารกับ INT แค่นั้นนะครับ เย็ดเข้20,000 MATK อย่างเข้มนะครับ <laughs> Stat นะครับผมก็อัพเป็น INT นำเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับ INT นำเลยนะครับแล้วก็มาลง DEX นะครับ นะลง DEX นี่จำเป็นมากนะครับเพื่อมันจะลดไล่ของเรานะครับผมอัดไป120นะครับที่เหลือก็มาลง VIT นะครับเพื่อจะได้เลือดนะครับ status ประมาณนั้นนะครับของที่ใส่นะครับเพื่อนๆของที่ใส่อันดับแรกก็เป็นอาวุธเลยนะครับตัวนี้มันจะ สายเนี้ย มันจะ เจาะเวทอะสำคัญนะครับสายเนี้ยนะครับไม่เหมือนในเสกนะครับเสกมันมี skill ตีมองข้ามเจาะเวทนะครับแต่อันนี้มันต้องหานะครับ ทุกๆบวกหนึ่งเราจะได้มองข้ามเจาะเวท 2% นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ผู้ไล่เวท 15% นะครับเมื่อเราใช้ skill เราจะได้ damage เพิ่มอีก15นะครับและทุกบวกหนึ่งเราจะได้ skill เอาง่ายๆเมื่อเราใช้ skill เราจะเพิ่ม damage 1% นะครับก็เป็น 10% รวมกันก็เป็น 25% นะครับ นะ ก็ออฟก็หาทั่วไปนะครับก็ กันอะไรสถานะอะไรก็ จัดได้นะครับ มันมีไอ เมื่อใส่ครบสองชิ้นน่ะเราจะได้ลดไล่ด้วยนะครับนะ ขัดเกลา บวก10ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะจะได้ MATK 15 ด้วยนะครับ เฮ้ย เมื่อใส่นะครับเมื่อใส่2ชิ้นนะครับตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับตัวไหนเนี่ยอ๋อไม่ใช่ว่ะ ตัวนี้แน่เลยอ่ะ ใช่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับแต่ต้อง ใส่ตัวนี้ MATK เพิ่มอีก 15% นะครับดิสเคโคตรเยอะนะครับต้องหามาใส่นะครับแหวนตัวนี้นะครับ นะเพิ่ม MATK 15% เลยนะครับเฮ้ยมันใส่คู่กันกับอาวุธครับนี่2อันนี้ต้องหามาใส่นะครับเพราะว่ามันจะ ฟิวชั่นกันนะครับ เราจะได้เป็น MATK 15% นะครับนะ เมื่อบวก10นะครับขึ้นไปนะครับและมันจะลดไล่นะครับประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือก็ใส่เป็นสมุดตัวนี้นะครับ มันจะได้มองข้ามเจาะเกาะ 30% นะครับและ เพิ่ม ATK ให้เราด้วยนะครับ เสื้อผมก็ใส่เป็นเสื้อนี้นะครับการ์ดนะครับการ์ดจำเป็นมากนะครับ การ์ดเราจะใช้ไม่เหมือนสายกายภาพนะครับเราจะใช้ขนาด ใส่ธาตุไม่ได้นะครับใส่แต่ตีเผานะครับแล้วก็ damage ต่อ MVP แค่นั้นนะครับ การ์ดนี่ผมบอกเลยว่าน้อยเกินนะครับมาการ์ดก็ใส่ตามผมเลยนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับอันนี้ก็ใส่การ์ดนี้ไปนะครับ ส่วนเสื้อผมก็ใส่เป็นการ์ดเจาะเกาะนะครับ เสื้อคลุมผมใส่เป็นการ์ดไอ้ ดูครับ HP 10% นะครับเข้มจัดนะครับออฟสวยมากตัวเนี้ย ผมใส่ ทุกๆ6 อินมันจะเพิ่ม MATK 0.1 นะครับนะ ถ้า 60 มันก็จะเพิ่ม 1% แต่ถ้า 600อ่ะมันก็จะเพิ่ม 10% นะครับประมาณนั้นนะครับ รองเท้านะครับก็หาเป็นออฟ M8 นะครับตัวนี้สวยมากนะครับ ก็ใส่เป็นการ์ดเพิ่ม ATK 3% นะครับ ประดับผมก็ใส่เหมือนกันนะครับมีดาวนะครับ ATK ไอ MATK 3% นะครับ2วงเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นการ์ดไอ เจาะเกาะนะครับ 10% นะครับนะ ถ้าใครไม่มีก็ใส่หมวกม้าขาวได้นะครับ ตัวนี้อ่ะซื้อในตลาดได้นะครับตัวเนี้ยเห็นไหม ทุกๆบวก1เพิ่ม MATK 1% นะครับขั้นต่ำต้องบวก10นะครับเราจะได้ 15% นะครับเยอะมากนะครับ ส่วนปากผมก็ใส่เป็นปากฟรีตัวนี้นะครับได้ MATK 4% นะครับหลัง ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นหลังฟรีได้นะครับมันจะมีหลังตัวหนึ่งอะ หลังฟรีตัวหนึ่งอะครับ ผมมีไหมเนี่ย มันจะเป็นหลังไอ้นั่นอะ เนี่ยหลังตัวนี้ได้นะครับ MATK 8% นะครับแล้วก็อินอีก10นะครับ แต่ทำไมผมไม่ใส่อ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตัวนี้มันมี MATK 5 แล้วก็เมื่อบวก6ได้5ไป10อันนี้8แล้วก็อินอีก10มาดูกันนะครับว่าอันไหนมันจะได้เยอะกว่ากัน ตอนนี้ผมยืนเมืองอยู่ 20,073 นะครับมาลุ้นกันนะครับ เฮ้ยอันนี้แรงกว่า100 ATK นะครับเฮ้ยเย็ดแค่เอาเรื่องนะครับ นะแต่ผมจะใส่ตัวนี้นะครับทำไมนะครับออฟนะครับอยู่ที่ออฟนะครับเพราะว่าเลือด 8% นี้จำเป็นมากเลยนะครับ สายเวทมันจะอาจจะบางหน่อยนะครับของผมเลือดอยู่ 32K นะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ใครไม่มีไอ หางนะครับก็ใส่เป็นหางเรือได้นะครับ นะ โอเคเนาะก็ประมาณนั้นนะครับรูนนะครับโอ้โหผมไปช้ามากเลยนะครับ รูน ตามนี้เลยนะครับ แคปเอาเลยนะครับ ผมจะกดทุกรูนทุกจุดเลยนะครับให้เพื่อนๆแคปเอานะ เพื่อนๆน่าจะแคปทันอยู่นะครับโอเค ฝังผมฝังเป็นสมุดนะครับได้ MATK 6% นะครับเห็นไหม ประมาณนั้นนะครับ เฟืองผมก็กดทีเดียวเลยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับทีเดียวจบเลยนะครับ อัพมั่วเลยนะครับ <laughs> นะโอเคเนาะก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เจาะลึกเพราะว่าผมไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับผมรู้แบบคร่าวๆนะครับนะ skill นะครับไม่รู้ว่าอัพถูกไหมนะครับผมอัพประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ skill นี้จำเป็นนะครับถ้าใครยังไม่ถึงคลาส4 skill นี้จำเป็นมากนะครับเอาไว้ฟาร์มนะครับขนาดผมถึงคลาส4ผมจะเอา skill นี้ฟาร์มเลยนะครับมันจะคล้าย skill Shadow Wave นะครับมันจะยิงกระจายเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ นะ ขออธิบาย skill ก่อนนะครับก็อัพให้มันครบเลยนะครับ จำเป็นของคลาส4เลยนะครับนะคือ skill นี้นะครับ skill เนี้ยมันจะทำให้เรา เพิ่มโอกาสในการ ไล่เวทครั้งต่อไปไวขึ้นนะครับนะ ตัวนี้จัดวางไว้ใน auto เลยนะครับแล้วก็ skill ปลาหมึกนะครับวางไว้แล้วก็ skill สายฟ้าตัวนี้นะครับ3 skill นี้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ที่ auto นะครับนะ ส่วน skill รวมนะครับ skill รวม buff เราประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ได้มาจาก rune นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปอัพ rune นะครับได้มาจาก rune นะ skill buff ตัวนี้ ก็ใส่ไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 5 skill ในการ buff นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ฟาร์มให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เพื่อนๆอยากดูนะครับ มันไม่จำเป็นที่เราจะ มันไม่จำเป็นที่เราจะ เล่นตามใครนะครับเราเล่นเอาที่เราชอบนะครับก็พอนะครับ ปั๊บหนึ่งที เราก็กดสายฟ้าช็อต ปั๊มเห็นไหมครับเพื่อนๆเฮ้ยมันเท่นะครับเนี่ย เห็นไหมมันแรงนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ย เห็นไหมแรงมากนะครับดอกละ M เลยนะครับ นะ เห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหสุดจัดประหลาดบอกเลยแป๊บเดียวได้20แล้วขนาดผม อันนี้ห่างนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับส่วน skill นะครับผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน skill โอเค ผมจะวางอันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็น damage ด้วยนะครับเห็นไหมเป็น damage ด้วยนะครับเฮ้ยผมต้องไปลองที่ไหนดี ขอไปลอง กลางเมืองผ่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเลยนะครับเอ้ยไปลองบอสดีกว่า หายหมดอย่างเนี้ย เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่ง ขออีกตัวนะเพื่อนใจเย็น โอ้โหกดไป13นาทีแล้วนะครับ ผมบอกครบอย่างเนี้ย <laughs> มันนะครับตัวเนี้ยผมไปตีบวกหัวร้อนเฉยๆนะครับผมก็เลย อยากขายเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับกดบัฟหนึ่งที จากนั้นก็วางตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางอันนี้ทับไปอีกปลาหมึกทับ เห็นไหมวางเห็นไหมครับดู skill ผมดี มันไวแค่ไหนอ่ะ เพื่อนๆดูไวมากครับ เห็นไหมครับ โอ้โหกดไม่ทันนะครับ จบเลยนะครับไวมากนะครับ เป็นอาชีพที่ ปล่อย skill ไวจัดประหลัดบอกเลยนะครับนะ โอเคนะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ขายนะครับถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับโอเคเนาะ โอ้โหมาไลฟ์ตอนไหนเนี่ย5 ทุ่มนะครับ กดไป14นาทีเลยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้คงก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ